มองหน้าไหมครับ มีมีเรื่องเหรอครับ
มี ลืมตาซื้อข้าวนะ พี่ขอตังค์หน่อยดิ พี่จ่ายค่าวินเขาเมื่อกี้พี่นั่งวินมาพี่ไม่ได้จ่ายตังค์เขาเลย <laughs> ร้อยเดียวเฮ้ยน้องจริงๆพี่ขอร้อยเดียวแล้วพี่จบเลยตอนนี้พี่มันหาจริงว่ะคือสังคมเรามันยิ่งใจร้ายน้องใจดีกับพี่เดี๋ยวดีแค่นิดเดียวเองแล้วเดี๋ยวน้องจะเดินในซอยนี้เมื่อไหร่ก็ได้เลยแค่นิดเดียวร้อยเดียวโอ้ตายประเทศไทยอากาศเดี๋ยวหนาวเดี๋ยวร้อนฝุ่นอีกฟึดฟัดไปหมดเวียนหัวปวดหัวแน่นอกนี่ไม่รวมเรื่องน้ำทงน้ำท่วมเศรษฐกิจ ทำอะไรครับเนี่ยแสบตาไปหมด
หั่นหอมไหมครับ
ฝุ่นเยอะขนาดนี้หอมอีก
ใช่ นี่ไงครับ หอมแดงนะครับ
หยุดทานก่อนแล้วฟัง ร่างกายมันก็ดีเป็นความดันเลยว่ะ
อ่าโอเค
เจ็บหน้าอกด้วย
เดี๋ยวหยุดหยุดหยุดฟังก่อนนะครับ
คือเมื่อเช้าตื่นมา
เดี๋ยวเดี๋ยวพอพอแล้วพอแล้ว
ไม่มันฝุ่นด้วยแล้วมันเวียนหัวแต่รู้สึกว่าเจ็บหน้าอกเลยไงความดันแน่ๆเลยอ่ะ
ครับครับพอแล้วเนี่ยก็กำลังช่วยอยู่นี่ครับ ฟังก่อนสิครับ
ช่วยอะไร
หอมแดงเนี่ยนะครับผักบ้านๆของเราเนี่ยมีสารกลุ่มฟลาโวนอยด์ที่จะช่วยลดการอักเสบแล้วก็มีสารสำคัญอย่างเควอเซตินที่จะช่วยดูแลหัวใจและความดันเลือดของเราลดอาการอักเสบที่เกิดที่เยื่อบุหลอดเลือดช่วยให้หลอดเลือดเนี่ยขยายตัวได้ดีขึ้นลดความเสี่ยงโรคความดันเลือดสูงหลอดเลือดหัวใจตีบแถมเมื่อคุณกินร่วมกับเรสเวอราทอลเนี่ยยังช่วยเรื่องความดันดวงตาได้อีกด้วย ทีเนี้ย อยู่บนได้ยังครับ
เควอเซตินอ่า นี่ไงเควอเซติน Herbitia ลูทีนเอสเทอร์แบ็ค
อ่า
ไม่ต้องหั่นให้แสบตากินง่ายเพราะสกัดมาแล้ว ทีนี้หยุดหั่นได้ยังครับ
เออได้เออไม่ไม่ต้องหั่นแล้ว กินก็ง่ายจิ้มก็ง่ายกดได้เลย